มาเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงกันเลยดีกว่าคุณตั้งโอ
ใช่ มีข่าวอะไรคะ
สาวคนนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วสำหรับคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ตอนนี้ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะดังไกลระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรเธอก็มักจะเป็นข่าวอยู่เสมอๆล่าสุดค่ะลิซ่าแบล็คพิงค์โดนจวกเพราะอะไรเพราะว่าเกิดดราม่าลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยนะโดนซัดค่ะว่าไปบูลลี่ไอดอลฝึกหัด
โอ้โห อืม อุ๊ย
บอกตลกเหืมือนดูอิคิวซังเต้นนะ
อ ม
เรื่องราวมันเกิดขึ้นค่ะเมื่อลิซ่าแบล็คพิงค์นะเจอดราม่าบูลลี่เหลียงเซินไอดอลฝึกหัดค่ะบอกเหมือนดูอิคิวซังเต้นชาวทวิตเนี่ยโอ้โหเขาก็ดันทวิตนี้ติดเทรนเลยนะกำลังฮอตฮิตติดทวิตเตอร์มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการต่อว่าต่อขานมากๆหลังจากที่น้องลิซ่าเนี่ยไปเป็น
อืม
mentor ในรายการ ยศวิส US3 นะ
อืม
ซึ่งเป็นรายการค้นหาไอดอลของทางประเทศจีน
ค่ะ
โดยมีรายการหนึ่งในช่วงหนึ่งในรายการเนี่ยนะลิซ่าได้คอมเมนต์เหลียงเซินเนี่ยไอดอลฝึกหัดชายคนหนึ่งว่าเหมือนดูอีคิวซังเต้น ดูตลกมีหัวมันวาวเหมือนท่าอะไรไว้ทำให้บรรดาเพื่อนๆไอดอลต่างหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลย
อืม
หลังจากนั้นค่ะชาวเน็ตก็เกิดอาการไม่พอใจเพราะดูว่าการพูดของน้องลิซ่าเป็นการบูลลี่
อุ้ย
จึงขุดแฮชแท็กเทรนติดทวิตเตอร์ขึ้นมาเลย
อืม ค่ะ
ดิฉันก็เข้าไปอ่านนะโอ้โหตกอกตกใจเหมือนกันหลายๆคนเนี่ยก็บอกอีกว่าลิซ่าเองเนี่ยเคยเป็นนักร้องฝึกหัดหรือเคยเป็นเด็กฝึกหัดมาก่อนทำไมถึงไม่พูดให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกดี
ค่ะ
หรือส่งกำลังใจให้กับน้องๆฝึกหัดมากกว่าการสื่อสารในเชิงล้อเลียนอีกทั้งลิซ่าก็น่าจะเข้าใจที่ตนเองเนี่ยเคยโดนแซวเรื่องหน้าหมาจนกลายเป็นแฮชแท็ก
อืม อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
แต่กลับไปล้อเลียนคนอื่นเหมือนอีคิวซังอย่างนี้หลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจและให้กำลังใจทั้งคู่โดยเชื่อว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจการบูลลี่ในครั้งนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้มองกัน2มุมมุมแรกเนี่ยมองว่าในรายการเขาอาจจะบีฟมาแบบนี้ก็ได้ให้น้องลิซ่าพูดจาฉะฉานหรือให้พูดจารู้สึกว่าโอ้โหมันมีอะไรไม่พูดจาเรียบๆบางรายการเขามีการบีฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
mentor ก่อน
อืม
ส่วนเรื่องนี้เนี่ยบางทีอาจจะเป็นอารมณ์พาไปพูดแล้วก็สนุกสนุกสนุกไปเรื่อยๆอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าเป็นการบูลลี่จริงๆถ้าน้องลิซ่าดูรายการของเราอยู่นะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ออกมาชี้แจงนิดนึงเพราะชาวเน็ตก็รอการชี้แจงของน้องลิซ่าอยู่เช่นกัน
อุ๊ย ใช่แต่ต้องบอกว่ามันจะเป็น เหมือนทักทายเหมือนแบบวันเนี้ยพี่เล็กซี่มาแบบผมที่ไม่ได้เป็นทรงปกติอย่างเงี้ยเพราะว่า การที่เราแบบหัวโล้นหรือหัวล้านหรือ skinhead หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นที่แบบอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอาจจะเป็นการทักทายแล้วทำให้แบบ
อ่า
รู้สึกเหมือนเป็นการเป็นบูลลี่แต่จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะอย่าง ลิซ่าเองเขาก็อย่างที่บอกอะว่าเขาก็เคยโดนแซวมาเขาคงไม่ตั้งใจหรอกนะเนาะ
ใช่กับอีกมุมหนึ่งนะเขาอาจจะสนิทกัน
รู้จักกัน
หน้าไมค์หน้าจอเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหเป็น mentor กับเป็นนักร้องฝึกหัดเป็นเด็กฝึกหัด
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังบ้านเนี่ยหรือว่าหลังไมค์ไม่ได้ออกอากาศอาจจะสนิทกัน
รู้จักกันเลยก็
รู้จักกันก็ได้แล้วก็ไปเรียกกันอย่างนี้จนคุ้นชิน
ใช่
อันนี้สันนิษฐานเอาเองนะผู้ชมอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องรอทางน้องลิซ่าเนี่ยออกมาชี้แจงในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะคุณแม่เล็กค่ะคุณแม่เคยเรียกว่าผู้หญิงผิวขาวผิวดำผู้ชายผิวขาวผิวดำอะ แบบไหนหล่อแบบไหนสวย
ความหล่อความสวยนะถ้าตอบแบบนางงามนะความหล่อความสวยค่ะมาดูกันที่จิตใจ
อืม อ่ะ โอ๊ย
รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันดูกันไม่ได้จริงๆว่าสูงต่ำดำขาวอย่างไร คือทั้งหมดทั้งมวลจิตใจสำคัญสุดค่ะ
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะดูสิ
รับมง ขอบคุณค่ะ